ป่าในเมืองนะครับสวนพฤกษศาสตร์ภูฝอยลม60พรรษามหาราชินีนะครับ ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สวนป่าประชารัฐเพื่อความสุขของคนไทย ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยว ที่ภูฝอยลมนะครับ ที่ตั้งอยู่ในเขตภูพานน้อยนะครับ ป่าสงวนแห่งชาติ พันดอนประโคนะครับที่อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากนะครับของ นักท่องเที่ยวนะครับยิ่งในหน้าหนาวนั้น อากาศยิ่งจะเย็นดีแล้วก็บรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศของภูฝอยลมนะครับ ครับตรงที่ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีป้ายที่บอกว่าเป็นจุดชมวิวนะครับผารับอรุณ เดินลงไปอีก200 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะติดต่อห้องพักได้นะครับค้างคืน ไม่ว่าจะเป็นกางเต็นท์หรือว่าจะพักในบ้านพักนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่ ภูฝอยลมนั้นเขาจะมา หน้าหนาวนี่เขาจะมากันเยอะมากนะครับไม่ว่าจะมานอน พักที่พักนะครับหรือว่าจะมากางเต็นท์นะครับ ก็ได้รับความสนใจ จากนักท่องเที่ยวหลากหลายที่มาในช่วงหน้าหนาวนะครับ ครับศูนย์บริการการท่องเที่ยวอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ยินดีต้อนรับ สู่ ภูฝอยลมนะครับจังหวัดอุดรธานีเราจะมีจุดชมวิวมี เยอะแยะเลยครับที่เป็นบ้านพักนะครับอยู่ทางด้านนี้ นี่ครับ ฝอยลมคืออะไร ฝอยลมเขาคือไลเคนชนิดหนึ่งที่ เป็นการอยู่ร่วมกันระหว่าง อารานะครับและสาหร่าย ที่มาอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาอาศัยกัน ในอดีตนั้นภูเขาแห่งนี้มี ไลเคน ฝอยลมปรากฏอยู่มากมายเกาะตามกิ่งไม้ชาวบ้านจึงเรียกภูเขานี้ว่าภูฝอยลม เนื่องจากบริเวณแห่งนี้เป็นป่าดิบชื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก่อนแต่เนื่องจากปัจจัยหลายอย่างจึงทำให้ป่าแห่งนี้ลดความอุดมสมบูรณ์ลงเป็นอย่างมาก จึงทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมาะสม กับการเจริญเติบโตของไลเคนฝอยลม จึงทำให้ไลเคนฝอยลมได้สาบสูญไปจากบริเวณภูเขาแห่งนี้ เหลือเป็นเพียงตำนานให้ลูกหลานได้เล่าขานต่อไปนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ของภูฝอยลมนะครับ ภูฝอยลมเขาก็มี จัดเป็นสวนพฤกษศาสตร์ภูฝอยลมนะครับ60พรรษามหาราชินี ครับด้านหลังของผมนั้น เขียนไว้ว่าฮอดแล้วภูฝอยลมอุดรนะครับอุดรธานี โอ้เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวนะครับที่ ภูฝอยลม ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งนะครับเป็นที่เที่ยวของจังหวัดอุดรธานี ผมว่าบรรยากาศ ที่ตรงนี้นะครับยิ่งถ้าเกิดว่าช่วงหน้าหนาวแล้ว ผมว่าบรรยากาศก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่ น่ามาเที่ยว อีกแห่งหนึ่งนะครับของจังหวัดอุดรธานี เพราะว่าตอนนี้ที่ผมอยู่ ผมยังได้รับความเย็นของบรรยากาศอยู่แถวนี้เลยนะครับ ขนาดว่ามีแดดอยู่ ยิ่งถ้าเกิดว่าตอนเย็นๆพบค่ำผมว่าอากาศน่าจะดีกว่านี้นะครับ ที่ภูฝอยลม ที่เป็นสวนพฤกษศาสตร์นะครับ ที่อยู่ตรง บริเวณนี้ที่ผมถ่ายให้ดูก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะครับ ไม่ไกลนะครับจากอุดรธานีมาที่ภูฝอยลมนี้นะครับ ผู้ชมครับที่เขาทำเป็นที่นั่งให้ถ่ายรูปนะครับทำเป็น เม็ดของมะค่าโมงนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นั้นนะครับ เม็ดของมะค่าโมง นี่ครับเม็ดมะค่าโมงนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ ต้นโพขี้นกนะครับ3ต้น ที่มีซุ้มอยู่ตรงกลางนะครับ หนองแสง 9 กิโลอุดรธานี 48 กิโลเมตรนะครับ จากภูฝอยลม ก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะครับจากอุดรธานี ต้นไม้ที่เห็นนั่นเป็นตัวหนังสือเลยนะครับ ตัวหนังสือทั้งหมดเลย ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู จุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับ ที่บอกว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมอยู่ด้านนู้นนะ นี่ครับบรรยากาศ ที่ เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ อยู่ตรงนี้ ที่เราจะติดต่อที่พักนะครับ ทางตรงนี้ตรง ที่จะไปชมวิวนะครับ ที่เป็นจุดหนึ่งที่ว่าชมวิวรับอรุณ ที่อยู่ในภูฝอยลมนะครับ อยู่ทางด้านขวาเราก็จะมองเห็นสวนพฤกษศาสตร์นะครับ นี่ครับเขาก็จะมีบริเวณที่จอดรถ ให้เราได้จอดนะครับอยู่ ตรงทางเข้าจุดชมวิวรับอรุณ เราจะเดินไปอีก 500 เมตรนะครับ เขาก็ห้ามให้ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปนะครับ จุดตรงทางเข้าไปดูจุดชมวิวรับอรุณนะครับทางด้านซ้ายมือ ก็จะมี เป็นห้องน้ำนะครับที่ให้เราได้ ใช้บริการนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับจุดชมวิวรับอรุณ นี่ครับตรงนี้เป็นจุด รับอรุณนะครับเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งของ ภูฝอยลมนะครับที่ อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เขาก็จะมีจุดให้เราได้ นั่งชมบรรยากาศแล้วก็ถ่ายภาพ อยู่ทางด้านขวาก็จะเป็นอาคาร ร้านกาแฟนะครับ ที่เขาอาจจะเปิดให้บริการสำหรับวันนี้เขาก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีที่นั่ง ที่เป็นอีกแบบหนึ่งที่เขาออกแบบมานะครับ เป็นที่นั่งแบบชิงช้า แล้วก็มี ตรงกลางที่ให้เราได้วาง สิ่งของได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพา ไปชมจุดชมวิวนะครับ ตรงบริเวณตรงทางเดินเนี่ยเขาก็ทำเป็นทางเดินเข้ามานะครับแล้วก็ มีบริเวณด้านข้างที่เราสามารถที่จะเดินไปชมวิวอยู่ด้านนู้นด้วยนะครับ อยู่ ด้าน หลังของผมนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ เขาทำให้เราได้เดินไปชมวิว ที่อยู่ ด้านล่างของภูฝอยลมนะครับ จุดชมวิวผารับอรุณนะครับ ผารับอรุณ เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าเบื้องล่างมีวิวทิวทัศน์ป่ายูคาลิปตัสที่กรมป่าไม้ได้ปลูกทดลองเพื่ออุตสาหกรรมผลิตเยื่อกระดาษของประเทศไทย ถัดไปเป็นป่าดงดิบแล้งเป็นที่ตั้งของน้ำตก ถ้ำบวง สามารถมองเห็นตำบลทับกุงตามพระราชดำริ และอำเภอเมืองอุดรธานีทางด้านซ้ายมือของท่านอ่างเก็บน้ำห้วย สามพาด เป็นอ่างเก็บน้ำที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้มีพระราชดำริให้สร้างขึ้นบริเวณบ้านหนองประเสริฐตำบลทับกุง อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีซึ่งพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินบริเวณจุดก่อสร้างอ่างเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2528 ต้นไม้นี้ต้นไม้แดงนะครับ ต้นไม้แดง ครับบรรยากาศที่ภูฝอยลม เป็นบรรยากาศที่แบบเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ ความสวยงาม ของธรรมชาติแล้วก็ บรรยากาศ ที่อยู่ที่ภูฝอยลมนะครับ ลมเย็นๆอากาศเย็นโอ้เย็นสบายดีเลย ได้มีเวลาก็มา สูด บรรยากาศแบบธรรมชาตินี้สักครั้ง หรือว่ามาบ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะครับ อยู่กับธรรมชาติมั่ง ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ